วิทยาลัยนเรศวรณบัดนี้ครับขอบคุณครับ
ค่ะและอย่างที่ท่านรองได้กล่าวไว้นะคะงานในวันนี้จะเป็นจุดเริ่มต้นในความเป็นน้ำหนึ่งใจเดียวกันนะคะหอประวัติจะเป็นทั้งเกียรติประวัติแล้วก็ความภาคภูมิใจแล้วก็เป็นเครือข่ายของเราด้วยนะคะในการนัดพบสังสรรค์จะมีกิจกรรมอย่างนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะอาจารย์วศินทร์นะคะ ในช่วงแรกนี้นะคะก่อนจะเข้าสู่การเสวนานะคะขอเชิญทุกท่านสดับรับฟังการปาฐกถาพิเศษนะคะพิพิธภัณฑ์ผ้ามหาวิทยาลัยนเรศวรองค์ความรู้ภูมิภาคนะคะจากท่านศาสตราจารย์พิเศษดร.กาญจนาเงารังสีรองอธิการบดีฝ่ายวิชาการมหาวิทยาลัยนเรศวรขอกราบเรียนเชิญค่ะ
เรายืนพูดแล้วนะ ค่ะ เรียนท่านรองอธิการบดีท่านผู้ช่วยอธิการบดีท่านคณาจารย์ท่าน ก็ไม่ใช่ศิษย์เก่านะอาจารย์สมคิด <laughs> ผู้บุกเบิกแล้วก็ นิสิตปัจจุบันนะคะนิสิตเก่าด้วยในวันนี้เรามาพบกันเยอะ ก็วันนี้ก็ถือว่า เป็นการจัดกิจกรรมของมหาวิทยาลัยที่เราอยากจะเติมเต็ม วิสัยทัศน์ของมหาวิทยาลัยอันหนึ่งก็คือว่า มหาวิทยาลัยนเรศวรนั้นนอกจากจะเป็นมหาวิทยาลัยนวัตกรรมคือผลิตอะไรใหม่ๆขึ้นมาที่มัน เกี่ยวข้องกับเทคโนโลยีปัจจุบันแล้วเนี่ยนวัตกรรมก็ยังหมายถึงสิ่งที่เราสร้างขึ้นเพื่อที่จะให้เราเติมเต็มความเป็นเอกลักษณ์แล้วความเป็นอัตลักษณ์ของมหาวิทยาลัยด้วยนะคะ การศึกษา ในปัจจุบันนั้นเราก็ส่วนใหญ่เราก็จะมุ่งแต่เรื่องของการนำ เทคโนโลยีขั้นสูงมาใช้ ที่จะบรรจุไว้ในหลักสูตรเพราะฉะนั้นผู้ที่นั่งอยู่แถวหลังทั้งหมดนี้เนี่ยก็จะเรียนรู้เกี่ยวกับว่าการจะใช้เทคโนโลยีอย่างไรบ้างจึงจะให้ตัวเองนั้นแลดูเป็นคนที่มีเอกลักษณ์นะแล้วก็เป็นอัตลักษณ์ของตัวเอง เพราะฉะนั้นในปัจจุบันนี้ ถ้าใครไม่เล่น Facebook ถ้าใครไม่ใช้โทรศัพท์ที่สไลด์มันก็จะแลดูเชยนะคะแล้วใครที่ ไปเข้าห้องสมุดแล้ว นะอ่านแต่หนังสืออย่างเดียวไม่ search ข้อมูลทาง Google นี่คิดว่าจะใช้นะ ไม่ search ข้อมูลทาง google.com ก็แลดูโบไปหน่อยนะฮะอันนี้มันก็เป็นภาพอันหนึ่งที่เกิดขึ้นในยุคปัจจุบันแต่อย่างไรก็ตามสิ่งที่เรากระทำในวันนี้ณปัจจุบันนี้ ในวันพรุ่งนี้มันก็จะกลายเป็นอดีต แล้วทุกคนนั้นก็มีอดีต ทุกสถาบันมีอดีตนะคะ มหาวิทยาลัยนเรศวรก็เช่นเดียวกัน กว่าที่จะก่อร่างสร้างตัวมาจนถึงวันนี้นั้น ก็นิสิตที่นั่งอยู่ข้างหลัง นิสิตปัจจุบันก็อาจจะไม่รู้ว่า เรามีความเป็นมาอย่างไรนะ ความจริงแล้วประเทศไทยเนี่ย มี background มีภูมิหลังอันยาวนานมาก ถ้าเราย้อนไปไม่เพียงแต่ 800 ปีที่เราเริ่ม เป็นอาณาจักรสุโขทัย แต่ที่จริงแล้วคนไทยอยู่ก่อนหน้านั้นนะคะ ถ้าเราเดินทางไปในประเทศจีน โดยเฉพาะอย่างยิ่งทางตอนใต้ของจีน เราก็จะพบเชื้อชาติไทยเนี่ยมากกว่า 12 เชื้อชาติ หมายความว่าที่เราแบ่งเป็นเผ่าต่างๆของคนไทยก็ดูจากเรื่องการแต่งกายเป็นส่วนใหญ่นะคะ เรามีคนไทยที่อยู่ใน แถบแม่น้ำแดงของ ประเทศเวียดนามปัจจุบัน เพราะฉะนั้นตรงนั้นเนี่ยเรามีไทยขาวไทยดำไทยแดง แต่หน้าตาเหมือนกันต่างกันตรงที่เสื้อผ้านะคะ ไทยขาวก็จะมีเชิงนุ่งเป็นสีขาว ไทยแดงก็มีเชิงผ้านุ่งเป็นสีแดง ไทยดำก็มีผ้าถุงเป็นสีดำ แล้วก็แถบแดงแบบที่เราร้องเพลงไทยดำรำพันกันนั่นแหละนะฮะ มานานแล้ว ในอินเดียเราก็มีคนไทยอยู่ ถ้าเราไปที่แคว้นอัสสัมของอินเดีย เราก็จะเจอคนไทยที่นั่น ถึงแม้ว่า เราจะเรียกเขาว่า อาหม แต่ก็คือคนไทย เพราะว่าการแต่งกาย เมื่อคนไทยไปอยู่ที่ไหน ก็มีความจำเป็นที่จะต้องกลมกลืนตัวเองให้กับพื้นที่ท้องถิ่น เพราะฉะนั้นไทยอาหม นะ หรือไทยอัสสัม ที่เรียกว่าไทยอัสสัม เพราะว่าอยู่ในมณฑลอัสสัมของอินเดีย ก็จะแต่งกายแบบอินเดียคือห่มสาลี แต่ภาษาที่ใช้ ก็คือคนไทย ลักษณะของคนไทยอีกอันหนึ่งเราก็จะเจอที่เกาะไหหลำด้วย ทำไมเรารู้ว่าเป็นคนไทยตรงนั้นทั้งๆที่แต่งตัวเป็นจีน ที่หนึ่งหน้าตาผิวพรรณเป็นคนไทยนะคะ จะเป็นพวกที่มีผิวคล้ำ เพราะว่าคนจีนนั้นเป็นพวกที่มีผิวเหลืองนะคะ เรานั้นก็เหลืองแต่คล้ำ เพราะฉะนั้นคนที่เกาะไหหลำเนี่ย ก็จะเป็นคนไทยอีกกลุ่มหนึ่งที่อพยพมา แล้วก็ รู้ได้ว่าเป็นคนไทย เพราะว่า นะคะอันนี้เป็นลักษณะอันหนึ่ง อันเนี้ยในการศึกษาก็ฝากอาจารย์วศินทร์ด้วยว่านิสิตที่นั่งอยู่ข้างหลังเนี่ยอาจจะ trace back ไปว่า วัฒนธรรมการกินหมากของคนไทยนั้นเริ่มต้นมาจากที่ไหน อันนี้ก็เป็นเรื่องที่น่าศึกษาถามว่าทำไมจะต้องรู้ตรงนี้ เราจะได้รู้จักกำพืชของตัวเราเองนะคะว่าเราเป็นใครมาจากไหน ประเทศลาวปัจจุบันก็คือคนไทย นะคะแล้วไม่ต้องไปใช้คำว่า เป็นพี่บ้านพี่เมืองน้องเพราะเขาจะโกรธเพราะเราไปให้เขาเป็นน้องนะเราเป็นพี่ความจริงก็มาด้วยกันนี่แหละนะเพราะฉะนั้นปัจจุบันนี้เพื่อไม่ให้มันเกิดความรู้สึกที่ แบบเหนือกว่ากันเราก็จะใช้ว่า เพื่อนบ้าน นะคะ อย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้น ในประเทศพม่าถามว่ามีคนไทยไหมมีนะคะแต่ด้วยเหตุผลทางการเมืองเนี่ยทำให้เราเนี่ยแยกกลุ่มของเราออกจากกันในมณฑลรัฐฉานของพม่า ที่เราเรียกว่าไทยใหญ่ก็คือคนไทยนะคะ ที่เรียกว่าไทยใหญ่ก็เพราะว่าการแต่งเนื้อแต่งตัวไม่เหมือนกัน ไทยใหญ่ก็จะแต่งตัวแบบที่เราเรียกว่าคนพม่าในปัจจุบันใส่เสื้อเหมือนกับล้านนาแต่ว่ามันจะสั้นใช่ไหมคะผ้าถุงที่นุ่ง ก็จะมีชายยาวอันนี้คือความแตกต่าง เพราะฉะนั้นถามว่าในการที่จะศึกษาประวัติของตัวเองนั่นน่ะ มันเป็นความจำเป็น เฉพาะคนไทยหรือเปล่าที่ต้องทำ ในปัจจุบันนี้นะคะ ในสหรัฐอเมริกาเองก็ trace back ไปว่าตัวเองมาจากไหนเป็นใครเพราะฉะนั้นเรื่องราว ที่เกี่ยวกับประวัติศาสตร์ จึงมีการศึกษาค้นคว้ามากไม่ว่าจะเป็นประวัติศาสตร์ของกลุ่มชาติพันธุ์มนุษย์ แต่ก็ยังมีการศึกษา ประวัติศาสตร์ของสิ่งมีชีวิตอื่นๆด้วย ตรงนี้แหละถามว่าวิชาประวัติศาสตร์นั้นทำให้ เรามีความรู้สึกที่ดีอย่างไรบ้าง จากเราจะรู้จักเองแล้ว การศึกษาค้นคว้าการเรียนรู้อย่างด้วยนะคะ เมื่อก่อนเวลาเรียนประวัติศาสตร์ แต่เพียงใครเกิดพ.ศ.ไหน แล้วก็สมเด็จพระนเรศวรเป็นลูกใคร ไป เติบโตที่ไหนเมื่อไหร่มีเหตุการณ์อะไรบ้างแล้วก็เรียนมาลักษณะที่เป็น chronological นะคือเรียงตามปี เวลาจะเรียนประวัติศาสตร์คนที่เรียนประวัติศาสตร์เก่งๆก็คือคนที่จำพ.ศ.ได้ แต่มันไม่ใช่ นะคะประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนั้นจะต้องสั่งสม นอกเหนือจากความรู้ แล้วก็ความรักที่จะรู้แล้วยังจะต้องเป็นคนที่มีจิตวิเคราะห์นะมีจิตใจที่จะต้อง แยกแยะให้ได้แล้วก็อธิบายได้ศึกษาค้นคว้าเพิ่มเติมอยู่ตลอดจึงจะเป็นนักประวัติศาสตร์ที่แท้จริง เพราะฉะนั้นคนที่ไม่ยอมเรียนประวัติศาสตร์ก็เพราะเข้าใจผิดคิดว่ามันเป็นวิชาที่โบมาก นะโบราณย้อนยุคเพราะฉะนั้นถ้าจะเรียนประวัติศาสตร์ไทยคนนั้นก็ต้องพยายาม กินอาหารที่เขาเลิกกินกันแล้ว นะในสมัยโบราณแต่งตัวที่ไม่แต่งกันแล้วเพื่อให้แลดูว่าฉันเป็นนักประวัติศาสตร์ความจริงมันไม่ใช่ เราเป็นนักประวัติศาสตร์เราจะต้องเรียงลำดับว่า เริ่มแรก จนกระทั่งปัจจุบันแล้วก็ในวันข้างหน้า มันจะเป็นอะไรเพราะฉะนั้นคนที่เรียนประวัติศาสตร์จะต้องรู้ 1 background 2 สิ่งที่ควรปฏิบัติให้เหมาะสมกับสภาพแวดล้อมในปัจจุบันแล้วอนาคตข้างหน้าต้อง forecast เป็นด้วยเพราะฉะนั้นต้องเป็นนักพยากรณ์ศาสตร์ด้วยนะคะว่าข้างหน้าจะเป็นอย่างไรแล้วจะต้องเป็นคนที่กำหนดทิศทางการเดินการก้าวหน้าการขับเคลื่อนของสังคมเราจึงจะเรียกว่าเป็น นักประวัติศาสตร์ที่แท้จริงนะคะเพราะฉะนั้น concept ของการเรียนประวัติศาสตร์ณวันนี้คงจะต้องเปลี่ยน นะไม่งั้นแล้วเนี่ยเราก็จะไม่มีภาพที่เกิดขึ้น เราก็จะไม่มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นนะคะ วันนี้ให้ดิฉันมาพูดถึงพิพิธภัณฑ์ผ้า ของมหาวิทยาลัยนเรศวร ความจริงแล้วเรื่องเครื่องแต่งกายก็เป็นส่วนหนึ่งของปัจจัยสี่ มหาวิทยาลัยนเรศวรเนี่ย เริ่มมาจากอดีตตั้งแต่เมื่อกี้ท่านรองฝ่ายกิจการนิสิตก็เล่าให้ฟังแล้วว่าเริ่มมาตั้งแต่วิทยาลัยวิชาการศึกษา ปี 2511 นับมาถึงวันนี้เราถึงได้เลขตัว 44 อันนี้ไม่ได้ไปตีหวยให้ซื้อนะวันนี้นะ ก็ 44 ปีก็พอสมควรนะคะที่ยืนนาวแล้วก็ตัวเลขที่ท่านรองฝ่ายกิจการนิสิตบอกว่ามีนิสิตเก่าของเราเนี่ยก็ประมาณ 70,000 ก็เยอะนะคะแต่จะไปอยู่ที่ไหนตรงนี้ก็เป็นหน้าที่ของท่านเนี่ยที่จะต้องพยายามเก็บรวบรวมมาให้ได้เพราะว่าตอนนี้ก็มีกองใหม่ขึ้นมาแล้วนะคะที่จะทำเรื่องศิษย์เก่าโดยเฉพาะ ถามว่า ทำไมจะต้องมีทำเนียบศิษย์เก่าศิษย์เก่าจะ ทำอะไรหรือว่าเกี่ยวข้องอะไรกับมหาวิทยาลัย ก็แน่นอน นะดิฉันเคยพูดเสมอเล่าให้ฟังเล่าให้นิสิตฟังว่า เมื่อ 4-5 ปีที่แล้วเนี่ยเราได้ข่าวนะจาก ข่าวที่เผยแพร่ทางอินเทอร์เน็ตเกี่ยวกับศิษย์เก่าคนหนึ่งของมหาวิทยาลัยคอร์เนลที่อเมริกา แต่ละปีนั้น เขาก็จะมี contribution donation บริจาคเงินสมทบเพื่อสร้างให้มหาวิทยาลัยเนี่ย เจริญรุ่งเรืองก้าวหน้าปีละ150 ล้านดอลลาร์ นะ ก็ อยากจะรู้เป็นเงินกี่บาทก็เอา30คูณนะว่าเป็นกี่ล้านเราไม่ได้หวังศิษย์เก่าของนเรศวรนั้นนะจะต้อง มาดูแลมหาวิทยาลัยถึงขนาดนั้นแต่ถ้าได้ก็ดีนะ <laughs> ประมาณนั้นนะในอนาคตคงจะมีนะคะเพราะว่าตอนนี้เนี่ยนิสิตในสาขาวิชาต่างๆก็ครบถ้วนมีความหลากหลายเพราะฉะนั้นเราก็กำลังผลิตเศรษฐีไปทั่วประเทศไทยพอสมควรนะคะตรงเนี้ย ถามว่าศิษย์เก่ามีความสัมพันธ์อย่างไรก็แน่นอนที่สุดหนึ่งช่วยกันบอกช่วยกันกล่าวช่วยกันเล่าช่วยกันถ่ายทอด ความจำที่ดีๆไว้เอาละไม่ดีก็ได้นะก็บอกก็ได้ไม่เป็นไรนะเพราะว่าจะได้เอาไปแก้ไข นะ ศิษย์เก่าก็บอกเลยที่ผ่านมาเนี่ย มี impression ที่ในด้านบวกอะไรบ้างในด้านลบอะไรบ้างก็ช่วยกันบอกมหาวิทยาลัยเวลาเราทำหอประวัติมันจะได้สมบูรณ์เพราะว่าชีวิตนั้นมันก็มีทั้งบวกและลบ ไม่จำเป็นที่จะต้องมาบอกว่าดีเลิศประเสริฐศรีในเรื่องอะไรบ้างมันมีปัญหาเวลาที่เราทำกิจกรรมทุกอย่างแน่นอนที่สุดมันก็มีปัญหาเกิดขึ้นแต่ก็ต้องช่วยกันตรงนี้นี่คือบทบาทของศิษย์เก่าที่จะช่วยได้ทำให้มหาวิทยาลัยเนี่ยรู้ว่าเป็นอะไรทำให้มหาวิทยาลัยได้แนวความคิดว่าต่อไปจะเป็นอะไรนะคะตรงนี้ก็เป็นประโยชน์เราจึงเห็นความสำคัญของศิษย์เก่าทั้งหมดนะไม่ว่าจะเป็นศิษย์เก่าชนิดที่เรียนอยู่ตั้งแต่วสมสวหรือมน ก็ถือว่าเป็น ลูกพ่อแม่เดียวกันทั้งสิ้นนะคะตรงนี้ถามว่าพิพิธภัณฑ์ตรงนี้เกิดขึ้นได้อย่างไร ในฐานะที่ดิฉันเนี่ย ได้ทำการวิจัยในด้านภาษาศาสตร์นะแล้ว ก็บอกพวกเราได้ว่าณวันนี้เนี่ยดิฉันก็อายุ70นะคะปีนี้ก็ จะครบ71แล้วเนี่ยแต่ว่าเราก็ได้ทำวิจัยอย่างต่อเนื่อง นะมาตลอดตั้งแต่ จบการศึกษาในระดับปริญญาตรีนะคะไม่เชื่อก็ถามประจักษ์ดูได้ นะเคยทำวิจัยแล้วให้ประจักษ์เป็นตอนนั้นใช่ไหม พาประจักษ์ต้องกินว่านทุกวันนะเพราะว่าพาขึ้นหอชนิดที่ไม่มีประตูแล้วไปเก็บข้อมูลแล้วก็เดินนะข้ามเขาเนี่ยวันหนึ่ง32ลูกนะเพื่อที่จะไปเก็บข้อมูลในโครงการที่ทำให้กับกองทัพเรื่องการปลูกพืชทดแทนการปลูกฝิ่นประจักษ์ก็กลัวมากนะ ก็ต้องกินว่านปลอบใจทุกวันนะจะได้มีเรี่ยวแรงเดินในตอนนั้นนะก็มีหลายคนใช่ไหมประจักษ์ไปด้วยกันแล้วก็ดำรงอีกคนหนึ่งดำรงนี่ก็เสียชีวิตไปแล้วนะเนี่ยลงมาพวกนี้นะพาขึ้นหอนะ ชาวเขาเนี่ยเพราะต้องไปเก็บข้อมูล กับ กลุ่มชาติพันธุ์ที่เป็นชาวเขานะก็ต้องขึ้นหอไปบ้าง เดินไปลงที่ที่จะต้องเดินนะเพราะฉะนั้นก็ต่อจากนั้นก็จะเดินข้ามเขานะเราก็ทำวิจัยอย่างนี้มาตลอดเพราะฉะนั้นในฟิลของดิฉันเนี่ยก็จะต้องศึกษาเกี่ยวกับกลุ่มชาติพันธุ์